สวัสดีครับเดชาครับเดชาพาดูที่ดินแปลงสวย เรามาดูที่ดินแปลงด้านหลังนี้ ตรงนี้อยู่ที่บ้านใหม่นะ ตรงนี้บ้านใหม่ บ้านใหม่ตำบล หนองแหน อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ด้านหลังนี้ด้านหลังนี้ นี่ด้านหลังนี้ที่แปลงนี้ที่เป็นปลูกต้นยาง ปลูกต้นปาล์มปลูกต้นยูคานะครับ ตรงนี้เลยติดถนนหน้ากว้างติดถนนสาธารณะตรงนี้ ยาวไปถึงนู้นนะครับ ตรงแยกสามแยกนู้น ทั้งหมดห้าไร่สองงานนะครับห้าไร่สองงาน จะแบ่งเป็นต้นปาล์มเนี่ย สามไร่ แล้วก็ต้น ยางพาราหนึ่งหนึ่งไร่ครึ่ง แล้วก็เป็นต้น ยูคาหนึ่งไร่นะครับ มีความประสงค์ที่จะขายที่ตรงนี้ในราคาไร่ละห้าแสนบาทนะครับ เนี่ยพื้นที่กว้างๆอย่างนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ หน้ากว้างตรงนี้จากจากตรงนี้จากเสาตรงนี้จากต้นไม้ตรงนี้จนถึงยูคาตรงนู้นยาวไปเลยร้อยเมตรนะครับเนี่ยพามาดูไกลๆร้อยกว่าเมตรนะ ตรงนู้นนะ นะครับ ตรงนี้ ถ้าเรามุ่งหน้าไปทางนี้ก็จะเป็นนิคมเกตเวย์มุ่งหน้าไปประมาณหนึ่ง สอง สามประมาณห้ากิโลเมตรนะครับนิคมเกตเวย์ตรงนี้จะเป็นโรงพักหนองแหนแล้วก็เซเว่นหนองแหนนะครับอยู่ตรงนี้เราอยู่ในหมู่บ้านนะอยู่ในชุมชนนะแต่อยู่หน้าท้ายหมู่บ้านเนี่ยด้านหลังเนี่ยด้านด้านด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น <coughs> ฟาร์มไก่ตรงข้ามก็จะเป็นฟาร์มน่าจะน่าจะเป็นฟาร์มไก่นะครับด้านหลังผมนี่นะ ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านเรือนบ้านเรือนอยู่ในชุมชนนะครับแต่อยู่อยู่ท้ายๆชุมชนหน่อย ก็ยางนี่สามารถกรีดได้แล้วนะ กรีดได้ละเพราะว่าต้นสวยมากนะครับอย่าลืมครับพิกัดตรงนี้บ้านใหม่ตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราห้าไร่สองงานไร่ละห้าแสนบาทถูกมากถูกถูกมากๆเลยครับ น้ำไฟพร้อมนะสนใจติดต่อเดชาศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สอง แปด สองครับสวัสดีครับ